ไง พร้อมยัง <gasps> ว้าว ได้ท็อปปิ้งเด็ดๆเพียบเลยอะเพียงแค่นี้ก็ทำเค้กสุดอลังการได้แล้ว แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย มาทำสูตรเด็ดกันเลยดีกว่า เทน้ำหวานลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผงเยลลี่ รับรองถูกใจทุกคนแน่ ฮันนี่เยลลี่จ้า เค้ก rainbow ก็ต้องคู่กับเยลลี่หลากสีแบบนี้แหละ สวยปังมากแม่ น่ากินฝุดๆ หอมหอมอ่ะ เอาเลยนะ ได้เวลาชิม สไลด์เค้กเลย แล้วก็ <laughs> ได้เวลามัม อร่อยฟินเวอร์ ฟินมากเลย แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเลย ใส่น้ำมันลงไป เลิศเมนูสุดพิสดาร <laughs> หา เม็ดซูซ่า แล้วก็รอสักพักหนึ่ง น้ำมนต์ก็ยังสู้ไม่ได้บอกเลย อยากได้จัง เค งั้นแลกกันเลยนะ เสร็จชะละ อร่อยถูกใจเจมมาก นะ อย่าเปิดเชลนะเฮ้ยเหรอไม่ภูเขาไฟระเบิด โอ้ลาวาเต็มพื้นเลย เอาไงดี สวยจะมัน อู้พวกเธอ นี่คืออะไรอ่ะหมีเหรอ น่ากินจัง ดูหมีน้อยน่ารักนี่สิ แล้วก็เยลลี่หมี มาแล้ว จัดวางเยลลี่ สบายมากไร้ปัญหากองทัพเท็ดดี้ <laughs> เทรซี่ เท็ดดี้ยักษ์มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าเป็นคนตลกนะเนี่ย อ๋อใช่ กลับบ้านเก่าไปเลยจ้าเท็ดว้า <laughs> กำลังละลายแล้ว <gasps> ไม่ อีกนิดเดียว เหลือเยลลี่แค่นิดเดียวอะ เฮ้ยทีนี้เริ่มหลอนแล้วสิ ดู เยลลี่อยู่ทั่วช็อกโกแลตแล้ว จะต้องอร่อยเหาะเคี้ยวหนึบหนับเพลินเพลินแน่นอน ดูสิ จุ่มลงไปในกัมมี่ โห enjoy นะจ๊ะ ดูสิเกิดอะไรขึ้นเมื่อเข้ากันได้กันนะฮะ พร้อมไหมสาวๆ choco bowl แล้วก็ gummy bowl แสนอร่อยน่ากินชะมัดต้องใช้อันนี้ตักขนมเหรอ เสียดายจริงๆที่เอามาใส่จริงๆไม่ได้ งั้นจุ่มขนมกันเลยดีมะ จุ่ม อร่อย อะไรเนี่ย ของฉันละลายหมดเลยอะ แต่ของเธอไม่เป็นอะไรเหรอแคลใช่น่ะสิ อร่อยอ่ะเสียใจด้วยนะจ๊ะแมรี่เธอ ฮะนี่เธอจะเอาจริงๆเหรอรองเท้าเธอเน่าอยู่นะใช่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ ถึงรสชาติมันอาจจะแปลกไปก็เถอะเฮ้ยแมรี่เธอคงไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้แน่เลยอร่อยจังเลยฮะรองเท้าเยลลี่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ นั่นเธอทำอะไรอ่ะแครี่แมรี่กำลังจะกินของเธอหมดแล้ว และผู้ชนะในตอนนี้ก็คือแมรี่ เฮ้ยกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเกรงใจ เปิดเลย อะไรอ่ะดูนั่นสิฉันได้ขนมแต่งหน้าเค้กอ่ะ อ๋อฉันได้อันนิดเดียวเองก็เหมาะดีนะ สำหรับฉันมาเป็นช่อขนมยักษ์เลยฉันน่ะมีทุกรสชาติที่อยากได้ เอาละเริ่มได้ ค่อยๆวางขนมอย่างระมัดระวัง แบบนั้นแหละมันเล็กนะแต่ก็ perfect อะ ได้เวลาลองกินแล้ว อร่อย ตาฉันบ้างใช่ เครื่องปั่นคิดได้ไงเจ๋ง หยิบขนมแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยเจ๋งสุดๆเริ่มปั่นได้ ฮะ เสร็จแล้วเทราดเลย ดูน่าอร่อยอ่ะแล้วก็ หวาน ความสวยงามที่น่าลิ้มลองรสก็จัดไปเลยสิคะงอม เบตตี้จะทำอะไรกับขนมนี่ดีนะ ทำไมเหรอ โอ้โหเห็นแล้วอดอิจฉาไม่ได้ดูนั่นสิมีนมครบทุกรสบนโลกละมั้งเนี่ย งอมงอมงอม เอาอีกอร่อยฟินเวอร์ เอาพลั่วมาทำอะไรอะ โกยขึ้นมาให้หมด จะได้เอาไปแต่งหน้าเค้กไง มันดูจีมาก เฮลลี่พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างละ ใช่หน้ากากแก๊ส <gasps> ไม่เอางี้ก็จริงดิถุงมือด้วยเหรอ ทีนี้ก็อาวุธลับถุงเท้าเหม็นๆ อู้ถุงเท้าเหม็นวางทับกันทับกันฉันแล้วฉันเล่าดู พวกเธอทำเค้กเหม็นหื่อแล้ว ทนกลิ่นบ่ไหวแล้วเด้อ โอ้เบตตี้เรามีของขวัญให้เธอ ฝันดีนะเอาละมากำจัดกลิ่นน่ากลัวนี้กันแล้วก็จะได้หม่ำเค้กแสนอร่อย แต่ใส่หน้ากากกินไม่ได้อะโอ้ย ว้าวน่ากินนะเปิดฝาก่อนนะ <gasps> แจ๋วเลยลูกอมไซส์ยักษ์รีน่าได้ไรอะ ฮะไม่มีเหรอ ไม่แฟร์เลย <laughs> เกิดมาสวยแถมยังโชคดีคูณสองอีกอะ ฉันคิดออกแล้ว ใส่ทองลงไปเลย อ้าวฉลาดจริงๆ ชดาเค้กทองคำสุดหรู ทีนี้ก็ได้เวลาโชว์ของเด็ด ว้าวโชคดีแล้วแล้วก็โชคดีอีก โอ้แม่เจ้าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆอะมาอย่ากระพริบตาเชียวนะดูสิเจ๋งใช่ไหมล่ะ รัดรัดรัด <laughs> เยลลี่ตามมาจากไหนเยอะแยะฟะเนี่ย เฮ้ยช่างมาเถอะ มาแต่งหน้าเค้กกันเลยดีกว่า <laughs> เจ๋ง รู้แล้ว เปล่า ฮะเอาคืนไป เฮ้ยเจ๋วเลยหรูหราหมาเห่าฮะ นี่มันแข็งโป๊กเลยโชคเข้าข้างฉันแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเดี๋ยวฉันกินเค้กให้เอง โอ้แตงโมนี่ <gasps> ดูเยลลี่แตงโมสิ มีแทบทุกสีเลยเอ้ยอยากจะเป็นแครี่จัง รสชาติถูกใจจริงๆในช็อกโกแลตนี่เต็มไปหมดเลย Amazing สุดๆเรามาเพิ่มความอร่อยด้วยวิปครีมกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มัชเมลโล่นิดนึงโรยเกล็ดน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นก็เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินมากขึ้น โอเคได้เวลาชิมแล้ว สดชื่นถึงใจ ทำไมทำหน้างั้นล่ะแคล ฉันคิดออกแล้วมาทำของอร่อยกันบ้างดีกว่านั่นเธอจะทำอะไรอ่ะ หา อะไรเนี่ยโชคดีนะที่เธอมีร่มนะแมรี่ อะไรกันนะแค่เธอทำขนมหรือว่าระเบิดกันเลยเนี่ย ก็แบบนี้ไง แค่บีบ รู้สึกดีเป็นบ้า เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ยายบ้าเอ้ย มีนะเจสมาแต่งหน้าเค้กกันเลยนะมากมายหลากสีสันแถมขนมอีกเพียบเลยอ่ะอยากรู้แล้วว่าจะทำอะไรอ่ะต้องกินของว่างก่อนอยู่แล้วว้าวโอเค
อืม
มาทำนี่กัน ดูดของหวานขึ้นมาเลยดีมาก ฉีดใส่ปาก อร่อยโอเคเริ่มตกแต่งกันมาจัดไปเลยค่ะเลิศ และขั้นต่อไปล่ะ Pop It โอ้โห create สุดๆเลย ใส่นมลงไป จับคู่ผสมสี เพิ่มครีมเลยค่ะ <laughs> ได้เลย สีฟ้าก่อนนะ น้ำลายสอหุยอยากกินเนอะ ผู้บรรยายอยากกินนะเรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำให้มันเย็นตัวลงตู้เย็นมาแล้วจ้า แช่แข็ง เกือบพร้อมแล้ว3 2ลุย ดู Pop It นี่สิแต่งเค้กให้สมบูรณ์แบบ อามีนาฉันให้เกียรติเธอเลยเอาชิ้นแรกไปแต่งเค้กเลยนะ ระวังนะทุกอย่างจะต้อง perfect นี่จะเป็นเค้กที่อร่อยที่สุดใน3โลกเลย อย่างเจ๋งอ่ะ แต่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อืม
อ๋อใช่อ๋อ ใกล้เสร็จกันหรือยังอ่ะ ชักจะหิวแล้วสิว้าวสีรุ้งมหัศจรรย์ทีนี้เสร็จแล้วเค้ก Pop It สุด perfect งอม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  <laughs> ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมกันนะเราจะปล่อยคลิปออกมาตลอดอย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งกันนะถ้าชอบก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้แล้วเจอกันใหม่จาก Rattata Challenge